สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หลานสาวก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ <laughs> พอดีไม่ได้ไปรับพี่กัญญาก็ทาสีบ้านกับท่านผู้ชม คุณสามีเลิกงานก็เอารถทำงานไปรับนะคะทุกคน อ่าหมาก็ดีใจนะคะ
เลย
วันนี้ก็ไปกระเป๋าเดียวมาก็สามถุงค่ะท่านผู้ชม
ไม่ใช่สามถูกค่ะ
<laughs> อ่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ ร้านเราจะเปิดแล้ว วันนี้หลานก็กลับมานะคะ กลับมาช่วยงาน เอายกลงมาเลยลูก ยกลงมาเลย
เยอะมากเลย
เออเออเอาเอาพวกที่ชาร์จน่ะ ระวังมันข่วนนะลูกเด้อ เดี๋ยวไปนอนบ้านพักคนงานบ้านไม้นะคะ
หนักมากค่ะ
เออ เพราะว่าห้องด้านในให้คุณพ่อนอนก่อนชั่วคราวนะคะ
อืม
โอเค
เยอะมากเลย
กลับมารอบนี้หุ่นดีกว่าเดิมเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟิตหุ่นหนักนะเนี่ยรอบเนี้ย
ต้องใช้ไอ้เครื่องนั่นแหละถ้าใช้เครื่องนั้นจะดีมากแล้วท้องจะแข็งเร็ว
เออ อ๋อ
ของพี่เบียร์หนูใช้ประจำก็ออกกำลังกายทุกวันด้วย
เหรอ
ใช่
พี่เบียร์ก็ออกกำลังกายแล้วลูก
ไม่พี่เบียร์ออกไม่ได้พี่เบียร์เขาผ่าตัดมา
โอ้โอ้ใช่ใช่หลายอย่างเลย อืมโอ้ยมันเยอะกว่าเดิมมันช้อปปิ้งเก่งทุกอาทิตย์ว่าเงินไม่เหลือ <laughs> บ้านใกล้ห้างอุ้ยมันไม่ได้สองสามถุงนะผู้ชม มันกลับมามันสิบถุง โอ้ยกูเงืดเว้ย
คนหาเงินเก่งค่ะ
โอ้โห หาเงินเก่งนะคะ กลับมารอบนี้อาสาพายก่อนสู้ไหมลูก
แต่ว่า ถ้าทำงานแล้วหาเงินเองได้นี่
เออเออเราให้ท่านผู้ชมฟังสิลูก
อะไรได้อะไรเราก็ได้นะคะ
เออทำอะไรก็ได้เอาซื้อของก็ได้นะลูกเนาะ
ซื้อของ
ก็จริงเนาะไม่รับไม่รบกวนพ่อแม่ทุกคนก็หาใช้เอง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยอ่า say bye bye ท่านผู้ชมหน่อยอุตส่าห์ยินดีต้อนรับ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye นะคะ
<laughs> พรุ่งนี้เจอกันใหม่
เจอกันพรุ่งนี้สู้งานนะคะ
<laughs> ค่ะ